นี่ละพาไปเบิ่งเรื่องที่น่าประทับใจแน่ก่อนที่สิทิมไทยไปเบิ่งพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพาพี่น้องไปชมนี่แหละเขาบอกว่าทำดีต้องแคร์นะว่าซั่นนะ
ค่ะ ต้องแชร์
พระเยซูยุทธพามา
บ่ ต้องแชร์
ทำดีต้องแชร์
ค่ะ
ดุมไว้ยี่สิบเอ็ดปีครับเฮ็ดข้าวกล้องแจกในวันคล้ายวันเกิดของเจ้าของสองร้อยกล่องครับแจกทั่วเมืองกาฬสินธุ์ยึดหลักโอวาทธรรมพระราชวัชรธรรมโสพลหรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็คือมันหามันทำมันทานวสันวาพี่น้องครับ นี่แหละครับอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับน้องปาร์เกอร์วัยยี่สิบเอ็ดปีครับพ่อครัวประจำร้านอาหารริมทางชื่อดังนี่แหละครับมีความตั้งใจอยากเฮ็ดข้าวกล้อง สองร้อยกล่องในคุณนิชานั่นมากท่อง
ค่ะ
นำมาแจกให้กับประชาชนบริเวณหน้าโรงพยาบาลกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ น้องปาร์เกอร์หรือว่านายกิตติชัยผลชัยอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยบอกว่า มื้อนี้เป็นเที่ยแรกในชีวิตที่ได้เฮ็ดข้าวกล้องแจกในวันเกิดครบรอบยี่สิบเอ็ดปีรู้สึกดีใจนะครับประทับใจนะครับที่ได้แจกของคนในปีนี้คิดว่านี่เฮ็ดข้าวกล้องแจกคือเก่าเนี่ยแหละว่าซั่นว่าส่วนสร้อยคอทองคำที่ใส่ก็เป็นของขวัญวันเกิดที่แม่ได้มอบให้พ่อมาซั่นว่าสร้อยอยู่คอเพิ่นไหม
อื ม เราก็เลยขอบคุณเด้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เฮ็ดให้เพิ่นมีมื้อนี้
เออ สื่อมวลชน แม่นสื่อมวลชนก็เลยมาถามเพิ่นว่าสร้อยเนี่ยซื้อมาแต่ไสแม่ว่าซั่นว่า
อืม
อืมเพิ่นก็มาถามอยู่เออเพิ่นก็หัวขวนกันว่าสร้อยก็ซื้อมาจากร้านทองในกาฬสินธุ์นั่นล่ะมอบให้ลูกชาย
อื ม
คือเพิ่นเกิดวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
กันยาที่ผ่านมานะครับก็ Happy Birthday to you ให้กันแล้วกันเนาะ
ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าอยู่เคียงข้างมาโดยตลอด และก็การเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ดอาหารเนี่ยได้รับการ อ่า ถ่ายทอดฝีมือมาจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อครัวเฮ็ดอาหารที่ร้านเองทุกอย่าง
ครับ
เบาแรงให้คุณพ่อคุณแม่บ่ต้องเมื่อยหลาย ฝากไปถึงพี่น้องคุณผู้ชมค่ะ เชิญไปชิมฝีมือการเฮ็ดอาหารได้ที่ร้านหวานสัมปะปี อยู่ข้างทางไปเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
อืม
พอผู้สื่อข่าวถามว่า เอ้า มื้อนี้วันเกิด มีเลขบ่
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกเลขค่ะ เพิ่นบอกอายุ
อืมครับ
ผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ครับ
อืม
ก็คือเกิดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
อืม
สุขสันต์วันเกิดน้องปาร์เกอร์ค่ะ
ครับก็ถือว่าได้เฮ็ดอาหารไปแจกจ่ายให้กับนะครับหลายๆท่านนะครับว่าจะเป็นผู้ที่มาจากโรงพยาบาลหรือว่าผู้ที่มาอยู่โรงพยาบาลมาเฝ้าญาติเฝ้าหยังบ่มีแนวกินหาแนวกินยากๆเพิ่นก็ได้
ค่ะ
เอาข้าวกล่องมาแจกนะครับเอาข้าวกล่องมาแจกร้านขายอาหาร นะครับเพื่อที่จะให้เพิ่นได้ชิมฝีมือนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการให้ผู้ใดอยากจะไปอุดหนุนก็สามารถไปอุดหนุนน้องได้อยู่ที่ร้านเอียงก็
หวานสัมมปิ
ว่าสามปีนะครับข้างทางไปเล่นจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ
ค่ะ